รัฐบาลก็เตรียมจัดการจัดงานวันต่อต้านการค้ามนุษย์ครับที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้พร้อมประกาศให้ทุกวันที่ห้ามิถุนายนของทุกปีเป็นวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันครับว่าไม่รู้จักพลโทมนัสคงแป้นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์เป็นการส่วนตัวพร้อมกับย้ำให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่มีรายงานจากชุดสืบสวนว่าในคดีค้ามนุษย์ที่มีพลโทมนัสคงแป้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองพิเศษกองทัพบกนั้นเป็นผู้ต้องหาครับพบว่ายังมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องเพิ่มอีก สี่ถึงห้า คนโดยพลเอกประวิตรยืนยันครับว่าไม่รู้จักพลโทมนัสเป็นการส่วนตัวและเป็นเรื่องของตำรวจที่จะดำเนินการซึ่งก็พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่และขอให้ตำรวจนั้นเดินหน้าออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์
ตำรวจสอบสวนยังไงได้ก็ว่ากันไป นะ ก็ถามผมว่าผมผมไม่รู้จักเขาแต่ผมรู้ข้อมูลว่าเขาเคยทำงานมาอย่างไงก็เล่าให้ฟังแค่นั้นเองอะไปเขียนไป ประติดประต่อมันอย่างนี้ไม่ดีหรอกมันทำให้ ความชัดเจนไม่มีถ้าไปเอามาทั้งหมดจะเห็นชัดเจนเลยว่าผมไม่ได้พูดอะไรที่จะไปให้การสนับสนุนในเรื่องอะไรเรื่องของคดีเป็นเรื่องของตำรวจเขา
ส่วนความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์ล่าสุดนั้นพลโทมนัสคงแป้นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ก็ได้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้นะครับได้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนาทวีผลัดแรกและทนายความก็ยื่นหลักทรัพย์วงเงิน สองล้านหกแสนบาทเพื่อขอประกันตัวแต่ว่าศาลไม่อนุญาตเพราะว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญและกลัวว่าจะยุ่งกับพยานครับซึ่งทนายความจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อศาลอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ โดยพลโทมนัสนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหารวม สิบสาม ข้อหาเช่นเดียวกับผู้ต้องหาคนอื่นๆในคดีค้ามนุษย์ซึ่งล่าสุดนั้นนายถาวรมณีผู้ต้องหาเครือข่ายค้ามนุษย์ในตำบลประดังเบซาจังหวัดสงขลาก็เข้ามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งคนครับทำให้ยอดรวมของผู้ต้องหาทั้งที่ถูกจับกุมมอบตัวและอายัดตัวเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คนจากที่ถูกออกหมายจับทั้งหมด แปดสิบสี่ คนครับ